นี่คือสงครานโลกของเรามันถูกซ่อนอยู่ในกระเป๋าชัดชานี่ทำอะไรทำอะไรกระเป๋ง่ายนะจังอีกหมวยเกี้ยบูชมหน้าขโมยหมวยเกี้ยหมวยเกี้ย ชีช้าของอยู่ในกระเป๋ายังจะเอาอีกนะเราช้าชๆาชาชาชาดูดูกันใหจชัดอ๋ออาอาอาหาวยสาอายาอาอะไรทํอาออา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 า

ร่วมสมมุติร่วมคิดหมามีตัวโตพี่ชายหายไปมีเสียงอะไรชี้ชะเอาละเริ่มละเริ่มละนักตัวว่าเบสเมลมองหน้าดีมากห้ามสบตาไอตีนุ่มหล่อเรียบร้อยผู้ฉกฉวยโอกาส เงียบเงียบช่างเง้อช่างเง้อทำไมไปแล้วนี่สกิ่มันหอมรู้ว,ว่าไหมกิ่มันหอมนาะโอ้ยใครกินนีไหมเนี่ยออลลอยมาฮัลหลอยมาโอ้ยไม่ถนดัดหือือ

ป้าปปาปป๊าปปาปปาปปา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 หน่ยสกียหน่ยสเกียทําเจ็บนะหน่ยสกียจิกด้วยอ่ะตบหน่ยสเกีหนึ่งเทหน่ยสเกียมานี่เลยเรามานี่เลยตัวดีนี่ถึงกินขอให้บอกใครจะกินอีกอลิสกินไหม อาเลสอย่าทำนิสัยอย่างนี้ไม่น่าลูกึเออตามมานั่งนี่ดีๆเกณแม่โคนกินสิคะไเตีติชิ้นเดียวก็พอมั้งเร่งเรงเดงเร่งเรงเออตะเออจะโทษฐานที่กินเปร้หวานไปหลายชิ้นร้องขอจะเป้หวานเป้หวานเป้หวานกินมาสั้นเดียวเนี่ย งับปับปป๊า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 ป่๊าปอ๊าปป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 ๊าป๊าปป๊าป๊าป๊าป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 ่๊าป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 าป๊าปป๊าป เกิดมาเป็นเด็กจริงปุ๊บก็บเป็นนางเลยออกมามีไอ้ช้องหนอเนี่ยมีรู้พ่อมันอยู่ไหนเนี่ยหมวยสกีอ่ะ